สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับครูเต้ยก็ยุ่งเหมือนเดิมนะฮะนี่ เพิ่งพ่นสีมาแบบหมาดๆเลยนะฮะรอสีแห้งอยู่นะครับก็ทำงานไปวันนี้ก็แบบนึกตะขิดตะขวงใจจริงๆนะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำคลิปสอนแบบเมื่อก่อนแบบประจำเนี่ยวันนี้ก็เลยมาแก้ตัวสักคลิปหนึ่งครับจะพาทุกคนมาเล่นตอนจบให้ดูสวยหรูงดงามขึ้นนะฮะด้วยโน้ตง่ายๆไม่กี่โน้ตนะครับแล้วก็จะให้ใช้อยู่ในเพลงไทยสำเนียงลาวได้ทั้งหมดด้วยมันไม่ยากเลยแต่จะยากตรงที่ว่าเราจะใช้ตอนไหนเริ่มยังไงจบแบบไหนเดี๋ยวเราตามมาดูผมเลยครับ มาดูกันก่อนครับว่าตีแบบไหนอย่างไร ช้าๆครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เพลงเพลงนั้นด้วยนะครับคราวนี้โน้ต ซอนลามีซอนเรมีโดเรลาโดซอนลามีซอนเรมีโด มือให้ใช้มือขวานำ ขวาซ้าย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  คู่จะจบแบบคู่หรือจบแบบรัวก็ได้หรือจะจบคู่เสียงอื่นก็ได้ครับ อยู่ที่เราทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลองเล่นลาวเสียงเทียนตอนจบเป็นไกด์ไลน์ให้กันแล้วกันครับ เว้นสักหน่อยครับ ประมาณนี้ จบง่ายๆไม่กี่โน้ตนะครับแค่เรารู้ว่าขึ้นตรงไหนจบอย่างไรแล้วเราสามารถไปปรับใช้ได้อีกนะครับแล้วก็ใช้ได้กับเพลงไทยสำเนียงลาวเนี่ยทุกเพลงโดเรมีซอลลาใช้การจบแบบนี้ได้หมดเลยขอให้ทุกคนลองฝึกแล้วก็ลองไปปรับใช้กับเพลงอื่นผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน 100% วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ